ต้องกระต่ายบินด้วยนะไม่บินกินไม่ได้
ตอนนี้นะครับ ตีสองสี่สิบหก ผมปวดท้องมากเลย ฮะ
ปวดตรงไหน
เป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 
เนี่ยมันปวดตรงกลางเลย
ตรงกลาง อ๋อ
เก๋านี่หว่า
เป็นที่ข้าวแหละที่กินไปเมื่อกี้ แบบ
นั่นไง
นั่นแหละเดี๋ยวก็หาย
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะแบบ
เราไม่กินนมไปด้วย
ลองกินน้ำท่อมแล้วล่ะแก้วนึง
เออ
ลองวัดไปเลยเนี่ย
บางกินนมแล้วก็กินข้าว
เขาว่าแก้ปวดท้องจริงไง
ก็นมที่เกาะ
ตอนนี้ยังจะปวดท้องยังจะอ้วกด้วยคือแม่ง
โอ้โหหัวแตกจัดบอกเลย
ทั้งหน้าอกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มันย้อน
นี่นะ โหย
ใจบริเกตเปิดกับ
ไอ้เหี้ยเดินยืนไม่ได้เลย
อ่ะ
อืมอยากจะถ่ายอีก
ถ่ายเพื่อ
เดี๋ยวก็หาย หมอตรวจยาไม่ถูก ไม่กล้าตรวจยาแล้ว
ลองน้ำท่อม ตอนเนี้ยผมรู้สึกแบบ สองอย่างคือจะอ้วกจะอ้วกด้วยปวดท้องด้วย คือปวดท้องตรงสะดือเลยอะ แม่งโคตรทรมานเลย
อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยล้มเฉยเขาวิ่งกันนะ เอาเอาค่อยๆเอา เอาเอา
โอ้โห
มันรีบกินข้าวด้วยเมื่อกี้
แม่งปวดจริงอะ
เอาที่เอาไอ้สัตว์มันไปชุบกันนั่นแหละ
มันไม่กินนมตอน
ตายหมู่ทั้งกูว่านี่
ความจริงมันต้องกินนมก่อน
อันไหน
เอ้ยบางกินแล้วมันจะเป็นไรวะกินน้ำอะ
ซ้ายมือมึงอะไอ้ไฟ
ไม่เป็นไรหรอกเออไม่เป็นไร
เรียบร้อยชนะใสๆครับท่าน
เต็มแก้วเลย
แต่ถ้าเป็นบางบางทานน้ำแดงน้ำแดงเป๊ปซี่
น้ำน้ำกระท่อม
ไอ้น้ำที่ผมกินเมื่อกี้ รู้เรื่องเลยอะ
น้ำ น้ำกระท่อม
ต้องต้อง
เดี๋ยวดู
ต้องเลิกทันทีนะผมไม่กินก็ใช่อ่ะมันดูดไม่กิน
อ่ะดูนะ
มันก็เลยดูดไม่ได้ ห้ามดูด เพราะว่ารู้ตัวเองได้แล้วว่าเพราะว่าถ้าดูดปุ๊บไม่กินเลย แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นห้ามดูด
กระเพาะมันปีบลงนะไม่ได้กินอะไร
อืม
ผมรีบกินอ่ะ
โอ้โห
ฮะ เป็นไง
เอาก็หาย
ไหวเปล่าไปโรงพยาบาลเปล่า ฮะ คงมันออกไปหรอกมั้งโรงพยาบาล
โอ้ท้องแข็งแน่นอนกดแข็งท้องกดท้องอยู่
แข็ง
อ๋อ
ขี้ยังบางได้ขี้ยัง ขี้มั่ง
ไม่ได้ขี่เลย
เออแหละเดี๋ยวก็รู้ขี้แข็ง
อ๋อขี้แข็ง
รู้เรื่อง
โอ้ยเยี่ยมตากูไหลเลย
มึงเคยเป็นเหรอ
โอ้โห
เป็นคนเป็นทุกคนครับ
เป็นตลอด
โจ๊กเนี่ยแหละ ไม่มีน้ำเลย
โจ๊กผสมควิก
โอ้โห
ท้อง เพิ่งยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยไม่ดูเลย
นี่กระท่อม เขาบอกกระท่อมแก้ปวดท้องนะ ยังไม่หมดเลยเนี่ย
แก้ท้องแก้ท้องเสีย
กินไป อ่ะ ผมจะสู้อีก
ผมถ้าผมผมจะกินโดยเฉพาะช่วงเย็น ช่วงเย็นอย่างเดียว ช่วงเช้ากินไม่ได้ กินแล้วหลับ
ตอนนี้
โอ้ย
ค่อยๆกินค่อยๆกินค่อยๆ
อือหือ รู้สึกว่าน้ำมันไหลผ่านลงไปแล้วแบบ มันปีบไส้อะ
ไม่ใช่กระเพาะรั่วนะ
อืม
ไม่ใช่กระเพาะรั่ว
กระเพาะไม่น่ารั่วน่าจะเป็นลม มองดูแล้วน่าจะเป็นโรค
ไม่
กระเพาะแน่ๆดู
โอ้โห
เก่งพาแล้วนี่เก่งด้วยกูตากูปวดปวด
อาจจะหมดนี่ละ เออ เออ
เอ้า
แถวนี้มีนานเช้ารวยไหม ต้นนานเช้ารวย หายจริงเนี่ย แค่ใบ
กินแล้วหาวนาน
การ กินขาเออ
ไม่ดี กินหน่อย
สีเพื่อนสีเลยอายุห้าสิบแล้ว แต่เขาไม่เล่นนะ แต่เขาเดินทั้งคืน งงอ่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจ
เออ ปวดงั้นเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยตามจริงไม่น่าหายแล้วนะ
มองดูแล้วทรมานแน่เนี่ย
ไม่ใช่ตามจริงไม่น่าหายแล้วไม่ใช่หรอ ปวดแล้วเจ็บไง พอกระเพาะมันขยายก็หาย
อุ้ย ช่วยกูหละทีนี้ไอ้สัตว์ ไอ้ดอเอ้ย ตายตายวงซะหน่าไอ้ เรามันคนจน ในนามนเลยไม่มอง
เอาตรงว่าตอนเนี้ย
นี่
มันเริ่มคลายเหมือนคลายแล้ว
เริ่มหายแล้วใช่
เออเออ
น้ำกิน
น้ำดูดอะ โจ๊กเมื่อกี้ไม่มีน้ำเลย
อย่าอย่าอย่าพูดน้ำจริงนะพี่นะ
เฮ้ยจริงๆ แต่ดีขึ้นเลย เดี๋ยวก่อน
อย่าไปกิน
น้ำ น้ำกระท่อมนะ
ผมว่าจะกินนมกินอะไร
คลายแล้วใช่ป่ะ บางลองยืดตัวดิ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งรีบยืด
ไอ้ท้องอะมันเริ่มแบบไม่ค่อยปวดแล้วแต่ตอนเนี้ยไข้เริ่มจะแดกแล้ว
ไม่หรอก
บางก็แดงก่อนเลยก่อนไม่จะแดง
ไม่เป็นไรหรอกใคร ยากเป็นยาก
แล้วโอ้โหแล้วลองนะถ้าได้ปวดแบบบิดสุดๆนะ
โอ้โห
หืม
บิดเลยตัวบิดเลยอ่ะแบบดิ้นพลาดเลยว่าให้
อืม
เหลือหน่อย นี่ เหลือหน่อย
โอ้ยอะไรนะ
คิดดูดิเต็มแก้วผมอัดไปเลยอะ
นนท์
อืม
อันนี้ไปโชว์ที่เหลือหน่อย
อืม ถามจริงซ่อมรถตอนเนี้ยเหรอ
เหงื่อออก
ไอ้เหี้ยนอนน้ำกระท่อม
ต้องกินใบอะไร
จะอ้วก
โอ้ไม่ได้ท้องเลยเนี่ย โอ้เมื่อก่อนฉันหนักกว่านี้อีกแล้วก็เป็นคันเดียวด้วยที่ดังที่สุดเลย <laughs> ตอนนี้ยันเผาแล้วนะ
อ๋อคันที่วันนั้นวันนั้นนะกินข้าวยังออกนะ
กลัวกลัวที่สุดเลยคือกลัวตอนนี้คือกลัวโต๊ะเดือดร้อนไม่กลัวอะไรแล้วกลัวโต๊ะเดือดร้อนอย่างเดียว
โอ้ยทีแรกทีแรกตัวงอเลยอันนี้ เริ่มยืนขึ้นได้ละ
กินนมไม่เลย นมจากเต้า
ถ้าจะกินนมจากเต้าต้องเอามือจับเอวแล้วเด้าด้วยครับ
ไม่จริง ไม่คุยกันจริง
ไม่จริงได้ไงบางปวด
เอ้า ไอเอก
ไม่คุยกับผีเข้า
เดี๋ยวลองไป
ขอเวลาพระเจ้า กลับที่บรรทมแล้วพะยะค่ะ
บางอาจารย์รู้อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แตก
ทีแรกตัวงอ
แตก เป็นมาเป็นสิบห้าเช้า จิตจิตชัดมาได้
มีคนโกงมีคนโกง
เมาน้ำท่อม
มัน นี่เมลงคุยกับกล้อง
โอ้
เปล่า
นั่นแหละ โลกโซเชียล
ตอนเนี้ยแม่งหายปวดท้องแต่แม่งเหนื่อย
อืม บางทีเราคิดไงคุยกับเรา
เปล่าเราคุยกับกล้อง โจ
แต่เราก็อย่างนี้ สมองไม่ไม่สั่งการ
โอ้โห ทำไมต้องเป็นกูเนี่ยลวงตัวแรก มึงรอ เป็นแรก คนจน
โอ้
เฮ้ยรีเสิร์ชจะแบกก็นี่ ไหนอ่ะ
นอนปิดพัดลมก่อนที่หนาว
อืม
ตะกี้กินน้ำเย็นไปเยอะเลย
ชิบเขียว <coughs> ไหวปะบังไปโรงพยาบาลเปล่า หายใจน่ากลัวนะ มันจะร้องเอาเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส ไม่รำคาญแล้ว เอาเอาเลย หาเองอ่ะ เออ หมอหมอ
เดี๋ยวตอนปวดหนักๆยังมีอารมณ์อัดคลิปอีก ตัวงอแล้วเมื่อกี้อะแต่กระท่อมมาช่วยได้จริงเว้ย
อืม
จริงๆที่ผมกินไปแก้วหนึ่งอะแบบ โหไม่นั้นหนักเลย เนี่ยมันช่วยช่วยได้เยอะเหมือนกันอ่ะ ก็คือตอนเนี้ย
ตายไอ้เหี้ยปึ้ง
ท้องมันนะ
นั่นไง
ท้องมันเหมือนตึงๆอยู่แต่ไม่ปวดนะ
ไอ้เอกไอ้โง่
จากเมื่อกี้นะเหมือนไส้มันบิดแล้วมันแบบ เหมือนกระท่อมมันลงไปเคลือบ
พี่กำลัง กับตัว
มันก็ของของความร้ายหาย
เหมือนกระท่อมมันลงไปเคลือบอะ
อาการมันเป็นยังไงครับ
ตอนนี้มันแบบ จากแรกๆนะ เหมือนไส้มันบิด เหมือนไส้มันบิดปวด ปวดมากเลยตอนเนี้ยเหมือนมันไม่ปวดแล้ว เพราะว่าผมกินน้ำกระท่อมไปเยอะหนึ่งอะแก้วหนึ่งอะแก้วใหญ่เลย มันเหมือนแบบ มันแบบ ตึงๆนะตรงเนี้ยแต่ว่าไม่ปวดแล้ว
ไม่เล่น
ช่วยได้เยอะเลยเนี่ย
อืม
ดูได้จากเวลากี่นาทีตั้งแต่เป็นมา จริงๆเว้ยเมื่อกี้ถ้ากูไม่กินกระท่อมนะ ไปโรงพยาบาลตัวงอเลย มันเหมือนตึงๆว่ะ มันเหมือนตึงๆอยู่ว่ะแต่ไม่ปวดละ โอ้โหถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมานี่แม่งใครขับรถเป็นมั้งวะเนี่ย
สอนแม่หามึง
ไม่มีใครขับรถเป็นเลยมึงเนี่ยเนี่ยตายกูตายอย่างเดียวเลยอะ
อืมไม่ถึงก็ตายหรอก
ต้องรอน้องกูมารับเลยอะ ไม่ถึงที่ตัวงอแล้ว
งั้นบางก็ต้องเลิก
ตัวงอหน้าเนื้อซีดเลยเมื่อกี้
ไม่เกี่ยวหรอกบางไม่กินอะไรมากกว่า ไม่กินไม่ยอมกินมากกว่า
ตะกี้บางบางบางรถคิดว่าฉันแบบว่าเป็นอะไรไส้
ไส้เลื่อน
ไส้อะไร บางคิดว่าฉันเป็นไส้อะไรเมื่อกี้
กระเพาะรั่วเหรอ
กระเพาะรั่ว
อืม
ปวดมันปวดเหมือนกระเพาะรั่ว
ถ้าอาการฉันนะ
ปวดตัวงอนะ
อืม
ไม่ฉันไม่ได้กินอะไรที่แบบ กระเพาะรั่วมันเกิดจากอะไร
กินไม่กินข้าวกินข้าวไม่ตรงเวลา
ใช่เหรอบัง
หลายอย่าง
โอ้ แต่ถ้าเป็นกระเพาะรั่วเนี่ยกระท่อมอะช่วยไม่ได้นะ
มีมีมีอะไรช่วยได้
เออ
แต่คนมารักษาแล้วเป็นอย่างนั้นไปตลอด
มันอาจจะแบบช่วยได้แบบว่าเนี่ยแค่ตอนกินอะ แต่พอหายแล้วอะ พอส่างแล้วเนี่ยเป็นต่อ ตรงเลยยังกูเมาน้ำกระท่อมเลย เออแต่แปลกว่ะบังตะกี้นะ กินน้ำไปสามแก้วครับทุกคน ผมจะให้ดู อันนี้สามแก้วก็น้ำกระท่อมแก้วหนึ่งใหญ่ๆ นะครับแต่ผมไม่ปวดเยี่ยวเลย ผมว่าสาเหตุนี่จาก นั่นแหละ โจ๊กกับควิกอะ โจ๊กไม่มีน้ำเลยอะ ตอนนี้นะครับ แพทย์ก็สันนิษฐานว่า
อืม
เป็นมาจากไอ้โจ๊กไม่มีน้ำ
อืม
ที่ผมกินไป
ก่อนหน้านี้
ไม่ได้เป็นที่ กระเพาะรั่วอย่างที่เขาว่านะครับ ถ้ากระเพาะรั่วคือว่าอะไรก็เอาไม่อยู่ นะครับที่ผมเรียนแพทย์มา
เดิน
อืม
แพทย์ด้วย
นาน
อะไรก็เอาไม่อยู่ ตอนนี้ผมก็ยังชั่วแล้วนะครับ
ยิ่งกินยิ่งผอม
ผมยิ่งค่อยยังชั่วแล้วถามทุกคนเลยว่า
จริง
ต้องเปลี่ยนไส้ไก่แล้วทั้งนั้นนะ
ใครที่เคยปวดท้องอะว่าทรมานขนาดไหน แม่งโคตรทรมานเลยปวดท้องเนี่ย
กินเป็นไงวะ
ตอนนี้ผมค่อยชั่วนะครับเดี๋ยวผม ไปนอนพักฟื้นนะครับ แล้วเดี๋ยว ไม่รู้ว่า ผมจะตื่นมาแล้วผมจะเป็นอะไรหรือว่าจะหายเลยนะครับแต่ถ้าหายนะครับผมบอกเลยว่า
เออดีนึกอยากจะเป็นก็เป็นไม่เกี่ยวกัน
เป็นที่น้ำกระท่อม ที่รักษาผม โคตรทรมานเลย
โอ้โห
แต่ผมกลับมายืนได้
นายเก่งนี่อะไรอ่ะ พากูโมโหแล้วในพวกเหี้ยเนี่ย
มันทรมานจนแบบ ตัวงอปากซีด
ทนไม่ไหว จริงๆ
กัดฟันหนาวทุกอย่าง
มันกัดละ
ผมกัดนานแล้ว
อ้วกจะแตก
ผมกัดตั้งแต่เห็นตัวแล้วครับ
บังยิ้มไปฉายหน่อย
อ๋อนี่แฟตอ่ะ แน่นอน
นี่นะครับกระท่อมนะครับ
แต่ไม่ไม่ใช้นะ
ยังไม่ได้ผสมนะครับผมเพิ่งเอามาจากในตู้เย็น
ยังว่าโอ้โห
แล้วก็กระท่อมแก้วหนึ่งใหญ่ๆ แต่ว่าเยี่ยวไม่ปวดเลยก็แพทย์สันนิษฐานว่า
อืม เพราะว่าอะไรวะนั่งรถมาโดนตรวจหมดแล้ว
จากโจ๊กไม่มีน้ำ เหี้ย
ลงลงมาด่าเลย
เจ๋งมา เจ๋งมากระท่อมนี่เจ๋งมา
เจ้า เสร็จโดนทุกด่านพอผ่านข้างนอกผมเยี่ยวไม่ปวด
ลงไม่บอก
เออสร้างกระแส อืม
ด่ามีกี่ที่ถูก
ไอ้เหี้ยสร้างกระแส จะเตะปากให้สร้างกระแส ไปถามแพทย์ดิว่าจริงเปล่า
แพทย์ที่ไหนล่ะ
ก็อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยกูกูกับตัวเลยเนี่ย ไม่ได้ทฤษฎีนะครับ
บอกตาไม่ใช่บังตาตา
อันนี้ไม่ได้ทฤษฎีนะปฏิบัตินะครับ กลับมาฟิตต่อ
ฟิตไปวิ่ง
สามสิบนาทีอ่ะเออแม่งเคลือบให้เลยอะ
ครึ่งชั่วโมง โอเค
นี่ดี
ผมดีใจว่าที่กระท่อมมันถูกกฎหมายแล้วแล้วมันมารักษาได้จริงผมเลยมาบอกต่อ
อ๋อ
บอกต่อด้วย
ถ้ามันขายอย่างเงี้ยเดี๋ยว
คลิปนี้เดี๋ยวผมฝากไว้แค่นี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันในนี่ถอดมันจบแล้วนะ
ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เดี๋ยวผมจัดให้ครับ
เดี๋ยวมันขายก็ระเบิดเลยนะ
ไปก่อนครับ